สเต็ปนี้ห้าเจ็ดชักสามเขาทำกันทั่วบ้านทั่วเมือง ลิ้นนะครับคันนี้เป็นลิ้นสี่สิบแปดมิลนะครับ ใครมีคำถามอยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับบักมืดคันนี้คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักด้วยนะครับนี่ช่องช้างซิ่งอีกแล้วนะครับทุกคน <laughs> วันนี้นะทุกคนเราก็จะเอาบักมืดของเราเอ้ยบักมืดนั่นแหละถูกต้องแล้วบักมืดที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนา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 นจนจำไม่ได้ นานตั้งแต่ปีก่อน ก็จะเอาบักมืดของเราไปขึ้นไดโน่แล้วนะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเฉลยหน่อยว่าบักมืดของเรามันจะได้สักกี่แรงม้าแรงโม้สักกี่ตัวก็คร่าวๆนะครับตอนนี้บักมืดเรานะครับมันเป็นลูกห้าเจ็ดชักเดิมนะครับทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ห้าเจ็ดชักเดิมหรือห้าเจ็ดชักสามวะลืมวะ อันนี้ก็จะ ลูกไม่โตมากมีประเก็นนิดหน่อย ใครๆเขาก็ทำกันนะครับสเต็ปนี้ห้าเจ็ดชักสามเขาทำกันทั่วบ้านทั่วเมือง ลิ้นนะครับคันนี้เป็นลิ้นสี่สิบแปดมิลนะครับ จะเป็นลิ้นแบบลิ้นเขาเรียกน่าจะเป็น ซี อาร์ เอฟ นอกมาดูดิ C น่าจะเป็น C ซี อาร์ เอฟ นอกนะครับทุกคนลิ้นสี่สิบแปดมิลนะก็ลูกไม่ลูกไม่ใหญ่ ทั่วไปเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ลูกเล็กๆทั่วไปนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปจูนเสร็จถ้าได้แรงม้าอะไรที่มันพอใจที่มันโอเคเราก็จะไปเก็บสภาพภายนอกอีกนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกสีโครงสีสีฝาครอบสีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเก็บสภาพให้มันแบบ ใหม่ๆเลี่ยมๆอีกนิดหน่อย แล้วก็ใส่ชุดสีอะไรให้มันครบเอาแบบพร้อมขี่ออกทริป อันนี้ก็พอได้แหละคร่าวๆได้อยู่เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันมันจะได้แรงม้าสักกี่ตัวเดี๋ยวเราไปจูนกันที่ร้านช่างกอนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเฉลยด้วยใครที่ทายถูกจากคลิปที่แล้วเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อ หนึ่งตัว นะครับทุกคนเออ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยถ้าใครอยากรู้รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับคันนี้ก็คอมเมนต์มา ด้านล่างคลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้โอเค โคตรสวย สวยจริง เป็นดาวไปอ่ะ รับเด็กนะ
เด็กที่นั่งบ่อ้ายแบบนี้เด็กนั่งบ่
เออวะเด็กสีนังวะวะ
เด็กนั่งบ่แบบนี้
เออแต่ว่าแพงมากเลยนะอะไรแพงมากพวกล้อพวกอะไรแพงนะ ของแท้ นี่ไปแล้ว ระหว่างรอคิวทุกคน นี่ฟอร์ซ่าก็จูนอยู่หนึ่งคันพอดี ดีอย่างน้อยก็ห้าสิบม้านะ ของแท้ ฮัลโหลไปนะฮัลโหลไปนะ นี่ทุกคนช่างกอจูนให้นะ ประมาณนี้ ห้าสิบ ห้าสิบจุดห้า ของแท้ครับเออ นี่นะทุกคนบักมืดของเรานะครับ ก็ประมาณนี้แรงม้า ห้าสิบ เอช พี น่าจะใช่คันที่สองเปล่าวะ เป็นคันที่สองคันที่สามไม่แหละแต่ว่าคืออยู่ด้วยกันมานานมากแล้ว คืออยู่ด้วยกันตั้งแต่มีรถคันสองคันนะทุกคน คือตอนนี้ก็มีรถเยอะขี่ไม่หมดบอกเลยตอนเนี้ย หลายคนติดตามคันนี้นะ เราก็ได้ทำการจัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครอยากดู คลิปที่บักมืดเอาไปซิ่งก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ เดี๋ยววันหลังมันว่างๆเดี๋ยวออกไป ขี่รถไปหานั่งเล่นอะไรกัน แต่ว่าต้องมีคนไปด้วยนะ เพราะว่าสตาร์ทสตาร์ทรถไม่ได้ทุกคน ต้องดึงล้ออย่างเดียวอ่ะคันนี้บักมืดของเรานะครับ จบที่ ห้าสิบจุดห้า แรงม้านะครับ เดี๋ยวเราจะไป แจกเสื้อให้ผู้โชคดี เดี๋ยวเราจะส่ง เสื้อให้ผู้โชคดีที่ตอบถูกนะครับทุกคนเออ ก็ใครมีคำถามอยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับบักมืดคันนี้คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าใครอยากรู้สเต็ปว่าบักมืดของเราเนี่ยสเต็ปอะไรก็คือคันนี้มันเป็นลูก ห้าเจ็ดชักสามนะครับทุกคนลูก ห้าเจ็ดชักสาม ก็จะประมาณนี้แรงม้า ห้าสิบจุดห้า เอช พี ไม่รู้ ไดโน่อ่อนหรือไดโน่แข็ง แต่ว่าผมว่า เอาเรื่องอยู่ไม่รู้ว่าจะวิ่งเป็นยังไง ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าบักมืดของเรามันจะวิ่งได้สักประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าคือผมกล่าวว่า คันนี้เราจะไม่ได้ test นะทุกคนเราจะเอาไว้ขี่เลย เราจะเอาไว้ขี่ซิ่งเลย ถ้าแบบเราไป test ไปไล่อะทุกคนผมว่า ลำบาก เพราะว่ามันคนขี่ก็ไม่มีไม่มีใครขี่ ผมก็ไม่ค่อยกล้าขี่ เราไว้ขี่เล่นแบบขี่มันๆบิดมันๆให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ใครอยากดูบักมืดของเราเอาออกไปขี่เล่น คอมเมนต์มาหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเอาไป ขี่เล่นดูสักหน่อย ถ้าทุกคนอยากดูก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ เดี๋ยวเราจะจัดถ่ายคลิปให้ชมนะครับทุกคน เออ